สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ มาพบกันกับแนวทางนะคะ ชุดสรุปตำลาวนะคะของวันจันทร์ที่ 23 นะคะ ทุกคนจันทร์ที่ 23 เนาะทุกสูตรนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมีนะคะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อเอาไปเป็นแนวทางนะคะ เพื่อการตัดสินใจนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ แต่ขอให้ถูกรางวัลที่1นะคะ <laughs> 3 ตัวตรง 4 ตัวก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนมาดูนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะให้ดูสถิติก่อนนะคะ สถิติวันจันทร์นะคะ งวดล่าสุดที่ออกค่ะออกพี่น้องนะคะ7เดินดีมากๆเลยนะคะ7 4 3 7 7นะคะ หลักร้อยเป็น1กับ7นะคะ ตอนนี้นะคะชิงบัลลังก์กันอยู่นะคะ1กับ7เดินดีค่ะ1 2 3นะคะ ตามสถิติที่เห็นเลยนะคะ ที่นำโด่งเพื่อนเลยนะคะ ก็คือเป็น โอ้เป็น7ค่ะ7นะคะ7นำโด่งเพื่อนนะคะ7นะคะ ที่นำโด่งเพื่อนเนาะ โอ้7คือเดินดีแท้วะวันอันนี้เนาะ วันจันทร์นะคะอ้าวแคปเลยนะคะ เป็นสถิติค่ะ เอาไว้ดูนะคะ ไว้ดูย้อนหลังค่ะ บางทีมันก็ไม่มาตามสถิติหรอกนะคะ มากันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่แนวทาง เราจะให้ดูตารางกันก่อนเลขกำลังวันของเรานะคะกำลังวันของเรานะคะ890นะคะกำลังวันวันจันทร์นะคะของแอดนะคะ จะทำขึ้นมาใหม่ทุกวันเลยนะคะ ก็คือจันทร์พุธศุกร์นะคะ จะเป็นกำลังวันของทางช่องนะคะ890นะคะ890 ตารางนะคะ ถ้าใครเห็นว่ามันเยอะนะคะ ตัดทิ้งได้เลยนะคะ จะตัดตัวไหนก็ตัดนะคะ แต่อย่าตัด890ออกนะคะ เพราะว่า890เป็นตัวหลักนะคะ285นะคะ39640นะคะ285 39640นี่คือตารางนะคะ งวดก่อนตารางของเราแตกนะคะ6ตัวนะคะ ตารางแตก6ตัว2งวดติดแล้วนะคะ จับตามองเลยนะคะ แสดงว่างวดนี้นะคะเลขคือสูงเถเนาะไหวมี293เลขรัฐบาลไทยด้วยนะคะ จะมาไหมนะคะ มี06ด้วยนะคะ06ก็สวยงามพระราม8นะคะ แต่ยังไม่ออกไทยนะคะ มันน่าจะลอยออกอยู่ละค่ะ งวดไหนที่ FC เผลอนั่นแหละค่ะ มันจะลอยออกนะคะ92กับ60แมนบ่ฮึงวดก่อนนี่มันออก9260นะอะ แคปเลยค่ะ อันนี้สูตรตารางนะคะ ตัวไหนนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เราจะจ่อไว้นานหน่อยนะคะ ทุกคนช่องของแอดมาเจอชุดสรุปนะคะ เราจะเอาไว้แช่ไว้นานหน่อยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางเนาะแนวทางต่อไปนะคะ เป็นเลขดับนะคะ เป็นสถิติเลขดับนะคะ ดับหลักหน่วยของเรานะคะ แต่เราจะมีรวมดับให้นะคะ มีรวมดับให้เอาพิจารณากันดูนะคะ งวดก่อนนี่ก็หลุดนะคะ มาดูกันนะคะ ดับหลักหน่วยนะคะ ตามสถิติเลยให้ไปที่ 5 4 นะคะ หน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนนะคะ 5 กับ 4 นะคะ ตัวดับขาดมันทำไม่ได้ค่ะ ดับขาดทำยากนะคะ โอ้ ขนาดตัวเด่นยังไปไม่ได้เลยค่ะลาวพัฒนานะคะ โหดมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เล่นยากค่ะ ทุกคนไปยากค่ะ สายรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ ขอแค่ตัวเด่นเข้าแค่นั้นแหละค่ะ เด่นต้อง2ตัวด้วยนะคะ ตัวเดียวก็ตายค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับดับนะคะ ดับ10บนนะคะ ดับ10บนแอดยังให้ตัวเดียวอยู่นะคะ ดับ10บนนะคะ ให้ไปที่ดับ1นะคะ ดับ1ค่ะลองดูเด้อค่ะ ดับ10บนนะคะ ดับ1นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงสูตรไหมจะมีสูตรใหม่ไหมเดี๋ยวแอดเอาสูตรที่ชัวร์ก่อนนะคะ ขออนุญาตก่อนนะคะ แต่ว่าหน่วยบนนี่ดับเดินดีเลยนะคะ10บนดับ1นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยนี่ขออภัยนะคะแอดตาลาย6 6บวก0 6บวก0 6บวก0ได้0โอ้ข่อยบวกเลขผิดค่ะ ขออภัยเด้อค่ะไม่เป็นไรในชุดสรุปเราก็จะทบทวนอีกรอบนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ ให้ไปที่6 7นะคะ ดับหลักร้อยนะคะ สูตรเก่าให้6สูตรใหม่ให้7นะคะ สูตรเก่าให้6สูตรใหม่ให้7นะคะ สูตรใหม่นี่น่าจับตามองนะคะ ดับเดินดีเลยนะคะ สูตรใหม่น่าใช้นะคะ มีสูตรเยอะเลยนะคะ ทุกคนเลขดับเนาะ เวลาไม่ลงสู่จอนี่มันก็ดับอยู่นะคะไปกันต่อเลยเนาะแอดแก้ไขแล้วนะคะ ดับนะคะ ตอนนี้ดับหลัก10นะคะ โอ้ดับ10ล่างนะคะ เดินดีมากๆเลยนะคะแอดแล้วรู้สึกว่าชอบนะคะ ดับ10ล่างเนาะก็ขอให้อย่าหลุดนะคะ ของแอดนะคะให้ไปที่ดับ7นะคะ ของ FC ให้ไปที่ดับ6ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ ที่ท่านให้สูตรมานะคะ เป็นสูตรของ FC นะคะแอดก็เอามาลงให้ FC ดูนะคะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะคะ ที่แอดทำดับล่างไม่ได้เลยนะคะอึนมึนงงค่ะ แอดก็ช่วงที่สับสนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ FC ก็อยากได้เลขดับเหลือเกินนะคะแอดก็โอ้เฮ็ดจังไดน้อว่าสัน FC เพิ่นสิตนศาสตร์เพิ่นก็เลยแบ่งปันสูตรเพิ่นมาให้ค่ะ มันก็มีช่วงที่ทำไม่ได้นะคะ ช่วงที่สูตรมันไปไม่ได้เลยนะคะ เหมือนเด่นช่วงนี้แหละค่ะ เพราะว่าลาวพัฒนาจักโออี วันจันทร์นี้ก็จักจะมายังไงนะคะ ทุกคนเอาไปกันต่อเลยเนาะไปกันต่อเลยนะคะ แนวทางต่อไปนะคะ เป็นแนวทางนะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ ให้ไปที่นะคะ89ค่ะงวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ ตัวนี้เป็นสายลูดเลยนะคะ สายลูดบนล่างเลยนะคะ ทุกคนลูดบนล่างเลยค่ะ หรือจะเอาไปประกบยังไง FC ก็พินิจพิจารณากันดูนะคะแอดนับนะคะนี่เนาะ13 งวดนะคะเริ่มนับตั้งแต่งวดนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 งวดนะคะหลุดแค่1งวดนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะบนล่างเลยค่ะสูตรนี้ค่ะบ่คิดยั้งหลายแหละดับเดิบบ่สนค่ะลูดอย่างเดียวค่ะลองดูนะคะงวดนี้ให้ไปที่89นะคะอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะจันทร์พุธศุกร์นะคะ เฮกันหมดเลยนะคะทั้ง3วันนะคะ วันจันทร์นะคะเรือจะออกไปที่89ค่ะกำลังจะออกสู่ทะเลนะคะ89ค่ะแคปเลยนะคะท่านที่ยังไม่เห็นแนวทางตัวนี้นะคะบ่คืดยังหลายขอหลุดก่อนล่ะค่ะตอนนี้ต้องใช้สูตรนี้ก่อนนะคะสูตรนี้นะคะก็ขอให้อย่าหลุดนะคะขอให้อย่าหลุดนะคะแอดก็จะหยอดไว้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า โอ้สูตรอื่นไปยากเลยนะคะตอนนี้ยิ่งตัวเจาะยิ่งยากเลยค่ะขอแค่ตัวเด่นเข้าตัวเด่นก็ต้อง2ตัวบนล่างนะคะ ไปแยกบนนะคะแยกบนแยกล่างตายอีกค่ะ ช่วงนี้นะคะลาวพัฒนามาโหดเราก็ต้อง ไปอย่างนี้แหละค่ะทุกคนไม่งั้นตายค่ะโอ้กินยากค่ะจ้ะ เดี๋ยวมันก็มาบงมาเบิ้ลมาอะไรอย่างนี้นะคะขอแค่89เข้าค่ะจบแล้วแคปบอกแคปแล้วบอจ้ะFC แคปแล้วนะคะ89ค่ะแคปเลยค่ะ89นะคะ89ค่ะทุกคนเอาแคปเลยนะคะรอ FC แคปก่อน ไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางนะคะแนวทางของเราเนาะสูตรเม็ดเดียวนะคะสูตรเม็ดเดียวเดี๋ยวให้ดูสูตรเม็ดเดียวกันก่อนนะคะสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะให้ไปที่0นะคะ02 03 203แล้วก็6203นะคะซึ่งมีในตารางพอดีเลยนะคะทุกคน นี่นะคะสถิตินะคะสถิติของมันเนาะอันนี้ก็เป็น0นะคะ0 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6ซึ่ง06เลขรัฐบาลไทยเลยนะคะทุกคนงบน้อยนะคะ02 03 203 6203ค่ะ จัดไปค่ะ ก็ขอให้มานะคะตรงๆเต็มๆให้ FC นะคะต่อไปเลยก็สูตรอาจารย์ปัญญานะคะสูตรอาจารย์ปัญญานะคะนี่นะคะทุกคน57ค่ะอาจารย์ให้ไปที่57นะคะ เด่นอาจารย์ปัญญา57อาจารย์ฟัน5นะคะ52 56 58 72 76 78นะคะตัวเน้นอาจารย์ให้56แล้วก็58นะคะชุด3ตัวอาจารย์ให้4 5 6 7 5 6 4 5 8แล้วก็758สวยงามพระราม8จังเลยนะคะ เด่นล่างนะคะ47ค่ะเด่นล่างอาจารย์ให้ไปที่47นะคะแคปเลยค่ะเด่นล่างนะคะ เดี๋ยวรอ FC แคปก่อนนะคะบางท่านก็รอดูชุดสรุปนะคะบางท่านไม่ได้ดูคลิปยิบคลิปย่อยของแอดเนาะรอดูชุดสรุปทีเดียวเลยนะคะเอาช่วยกันดูหน่อยเด้อมีตัวไหนผิดตัวไหนพลาดนะคะตาลายค่ะเมาเลขนะคะเมาเลขแอดก็เลือกไปเช่นเดียวกันนะคะทุกคนแอดก็ไม่ได้ไปทุกสูตรนะคะเลือกเอาค่ะสูตรได้สิได้เงินละค่ะได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะมีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์นะคะทุกคนตอบคอมเมนต์เนาะถ้าว่างๆเดี๋ยวไปตอบนะคะทยอยตอบคอมเมนต์นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะกับสูตรหลานนะคะสูตรอาจารย์ปัญญาแล้วก็ไปกันต่อเลยที่สูตรหลานนะคะทุกคนสูตรหลานค่ะ ให้ไปที่สูตรหลานนะคะงวดนี้เจ้าแม่ให้ไปที่36นะคะสูตรหลานก็เป็นบนล่างนะคะแอดก็ลืมเขียนนะคะลืมเขียนให้ FC ค่ะขออนุญาตค่ะ บางท่านก็ยังจะมันอีหยังนะคะแต่ว่าท่านที่ไปก็รู้กันอยู่แล้วนะคะบนล่างนะคะแต่บางท่านก็ไม่รู้นะบนล่างนะคะไปกลับค่ะทุกคน ขอแค่มันเข้าค่ะ ตอนนี้นะคะโอ้เจ้าแม่ก็ยากคักจ้ะเพราะว่า โอ้ไม่รู้แต่ว่าสูตรเก่าไอ้สูตรใหม่นะคะสูตรใหม่เดินจันทร์พุธศุกร์เลยนะคะอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะจันทร์พุธศุกร์นะคะเข้า3งวดติดตัวเจาะนะคะมาดูงวดนี้มันจะไปต่อได้ไหมมาดูอาทิตย์นี้จะใช้มันจะไปสูตรใหม่หรือสูตรเก่านะคะแต่เรายึดหลักสูตรเก่าไว้นะคะคือสูตร36นะคะ32 35 39 38นะคะแล้วก็36 62 65 69 68นะคะตัว อันนี้ก็คือพวกตัวเจาะนะคะหวยตรงกับเลขวันที่เลยเนี่ยนะ236ค่ะทุกคนมาดูนะคะ3ตัวบนนางให้263นะคะ563นะคะ963นะคะแล้วก็863เอาลองดูนะคะจะมาตรงมาโต๊ดนะคะหรือจะมายังไงนะคะตอนนี้น่าจับตามองเด่นล่างของนางนะคะ5งวดนะคะเข้าหลักร้อย4งวดเลยนะคะมาดูเด่นบนของหลานนะคะ3407ค่ะ งวดนี้เด่นบนหลาน3407ค่ะช่วงที่ผ่านมานะคะอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ตุบปัดตุบเป๋กันไปเหมือนกันนะคะเจ้าแม่กับเจ้าแม่ถือว่าเจอลาวพัฒนาเข้าไปค่ะเอาแคปนะคะรอ FC แคปก่อนค่ะ รอ FC แคปก่อนนะคะไม่ว่ากันค่ะไม่ว่ากันนะคะช้าหน่อยไม่เป็นไรนะคะชุดสรุปของเรานะคะ ไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อเลยกับเลขล่างนะคะเด่นล่างของนางนี่นะคะน่าจับตามองนะคะเด่นล่างสูตรหลานนะคะงวดนี้วันที่23เนาะวันจันทร์ที่23ให้ไปที่6703นะคะงวดที่นางให้6703นะคะนี่เห็นไหมมันเหมาบนล่างหมดเลยเนาะสูตรนี้แสดงว่าทั้งบนทั้งล่างต้องมี6703นะคะที่จริงมันเป็นไอ้นี่นะคะแต่เราเอาเป็นเลขติดล่างไปเลยนะคะนี่5งวดนะคะเข้าหลักร้อยไปแล้วนะคะ4งวดค่ะนี่เข้าหลักร้อยนะคะหรือหลักร้อยนั่นสิมี6มี7มี0มี3เอาลองดูนะคะ มาตัวได้ก็มาเถอะว่าแต่แอดมีค่ะ มีนะคะเรามีทั้งจับ4ตัวนะคะจับ2ตัวบน2ตัวล่างเอาลองดูเด้อชอบสูตรไหนจัดสูตรนั้นนะคะแต้มหลานจะอยู่ในชุด2ตัวบน2ตัวล่างแอดนะคะถ้าเป็นแต้มหลานท่านที่รอแต้มนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะกับสูตรของแอดนะคะ ต่อไปเลยก็จะเป็นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานี่คือสถิติหลักร้อยขนาด6ตัวยังเอาไม่อยู่นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ โอ้โหดคักจ้ะหลักร้อยงวดนี้นะคะ ระวังระวังหน่อยเด้อ อ้าวแอดเอา3 4 5 6มาจะใส่แล้วโอ้ย <laughs> โอ้ย นายเจ้าของเด้ค่ะ เอามาดูนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยของเราให้ไปที่1 2 3 4 5 6นะคะ1 2 3นะคะ4 5 6นะคะโอ้ยแก้ไขก่อน1 2นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ ชุดเต็มของเรานะคะ แต่ว่าตัวที่เอามาชนเอามาตัดนะคะ ทั้งสูตรหลานนะคะ แล้วก็สูตรใหม่นะคะ มันได้36นะคะ มันได้36นะคะ ซึ่ง6ก็ติดดับเนาะหรืออาจจะมาเป็นคู่โต๊ดอย่างเงี้ยบอกค่ะทุกคนนะคะ แต่แอดชอบ12นะคะแอดชอบ12แอดเลยติ๊ก12ไว้นะคะ แต่แอดเอาเด่นขึ้นนะคะ1 2 3 6นะคะ เพราะว่า1เดินดีเลยนะคะมันก็เน้นให้ที่36ทุกคนก็พินิจพิจารณากันเด้อค่ะ เพราะว่า3ยังไม่มาหลักร้อยเลยนะคะ ตั้งแต่ปี67นะคะ มันจะมาไหมคะหรือยังไงคะมันให้36ค่ะ เพราะว่าชนกันอยู่ที่36กับสูตรล้านนะคะ แล้วก็สูตรนั้นก็ชนที่3เอาลองดูค่ะ มันจะมาไหมนะคะ6ตัวก็ยังไปบ่ได้เดี๋ยว12นะคะ อันนี้สถิติเด้อ อันนี้แอดก็แก้ไขเป็น1 2 3 4 5 6แล้วนะคะ1 2 3 4 5 6สถิติค่ะ สถิติหลักร้อยนะคะเผื่อ FC นะคะ ผ่านไปผ่านมาอยากเห็นนะคะ งวดที่ผ่านมาเราเข้าโต๊ดนะคะ3ตัวนะคะ ชุดเน้นเอาลองดูเด้อชอบชุดไหนเลือกเอาคัดเอานะคะ งวดก่อนนี่แต้มเข้าไหมฮะ จำไม่ได้นะคะ แต้ม3ตัวนะคะโอ้เข้าสูตรล้านนะคะ แต้ม3ตัวนะคะ เอาแคปเลยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ โอ้ย ขนาด6ตัวยังไปบ่ได้ค่ะยากคักจะช่วงนี้โอ้จะเป็นอีหยังเด้อลาวพัฒนา มันออกมันมานะคะ มันมาตัวที่เรามีอยู่นะคะ แต่ว่ามันออกสลับตำแหน่งไปหมดเลยนะคะ บนลงล่างล่างขึ้นบนนะคะ ตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวเน้นทั้งนั้นเนาะเอาเราได้นี่มาแล้วนะคะ เราก็มาดูนะคะ ฝนตกอีกแล้ว มาดูนะคะ2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างของเราแอดให้ไปที่3 4 5 6 7 8หลัก10นะคะ หลักหน่วยบนนะคะเอ้ยหลักหน่วยล่างนะคะ ให้ไปที่1 2 3 4 5 6นะคะ มาดูกันนะคะล่างนะคะ สูตรแอดได้3 4 5นะคะ ตัวเด่นมันจะมาไหมนะคะแอดก็วงกลมเลยนะคะ3 4 5นะคะบ่สนละค่ะ3 4 5วงกลมไปโหลดดับเดิบกับสร้างนะคะ มาดูจับคู่ของเราก่อนนะคะ3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6นะคะ4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6นะคะ 51 52 53 54 55 56นะคะ61 62 63 64 65 66นะคะ71 72 73 74 75 76นะคะ81 82 83 84 85 86นะคะดับ10ล่างนะคะ7กับ6นะคะดับหน่วยนะคะดับหลักหน่วยก็คือ6กับ7นะคะแต้มล่างนะคะแต้มล่างสูตรล้านนะคะให้ไปที่125นะคะ698นะคะ125 698งวดที่ผ่านมาแต้มนางหลุดนะคะแคปเลยนะคะทุกคนแคปเอาเลยค่ะลองดูนะคะชอบจัดขัดผ่านนะคะแอดก็วงกลมนะคะ3 4 5นะคะ3 4 5นะคะ วงกลม3 4 5แล้วก็แต้มตัดค่ะแต้มก็ตัดได้นะคะตัดได้ตัดแต้มอีกรอบนึงก็จะได้3 2 3 3 3 5 3 6นะคะ4 1 4 2 4 4 4 5นะคะ5 1 5 3 5 4แล้วก็5 6ลองดูนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเน้น2เน้น3เน้นนะคะ ถ้าเอาตามตัดแต้มมันจะเหลือ2 4 6 8 10 12คู่ค่ะ ถ้าเอาตามตัดแต้มนะคะหรือมันจะมาตัวที่แอดมันอาจจะมาตัวกลับก็ได้นะคะเป็นพวก1 6 1 7อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะลองดูว่ากันไปตามแนวทางแหละค่ะทุกคนถ้าชอบก็ค่อยจัดถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ แอดก็ติ๊กไปของแอดละค่ะมึนเมาเลขอยู่ค่ะใครที่ว่าตัวไหนก็ตัดออกเอาเองได้เลยนะคะทำเอาเองได้เลยค่ะตามที่แอดให้แต้มให้อะไรไปนะคะรอ FC แคปก่อนนะคะแคปเลยค่ะทุกคน ล่างนะคะ2ตัวล่างเท่านั้นนะคะงวดก่อนนี้ก็ยับเยินนะคะโอ้ยเสียดายตัวเน้นนะคะ10นะคะดันขึ้นมันดันลงล่างนะคะโอ้ถ้า10มาบนนี้ได้เฮกันหนักเลยนะคะ เพราะว่าแอดเน้น10ให้ไปที่บนนะคะ10ให้ไปที่บนหลายๆท่านก็สายลูดนะคะหวานเจี๊ยบเลยบ่ โอ้ดีกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดนะคะทุกคนได้หน่อยดีกว่าบ่ได้ค่ะดีกว่าเสียนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะกับบนนะคะ2ตัวบนของเรานะคะ บ่ถืองวดนี้มันสิถืองวดได้เลขคือสูงแถวบนนะคะ10บนของเรานะคะ4 5 6 7 8 9นะคะหน่วยบนของเรานะคะ7 8 9 0 1 2นะคะเด่นบนนะคะ890นะคะเด่นบน890ตามนี้เลยนะคะนี่ค่ะทุกคน ลองแคปกันดูเลยนะคะให้บนออกล่างให้ล่างออกศูนย์งวดนี้เด่น890นะคะงวดนี้เด่น890มาดูสถิติกันนะคะมันจะมาอีกไหมนะคะงวดก่อนนี่10นะคะกอดคอกันมาเลยนะคะ10กอดคอกันมาเลยเนาะอันนี้เป็นเด่นสูตรเด่น3ตัวนะคะ890งวดนี้ละมาแทน890ค่ะทุกคนมันต้องมี890ได้เห็นละบนนะคะ บ่มางวดมันสิมางวดได้นะคะ890คือนี่คือสถิตินะคะสถิติเด่น3ตัวบนนะคะ อันนี้3ตัวนะคะเราจะมีนะคะเราจะมีแอดจะใช้ตัวเด่น6ตัวเลยนะคะหวยหาตัวเอาบอยู่นะคะแล้วก็มีดับใหม่นะคะดับสูตรใหม่นะคะดับขาดบนเลยนะคะดับขาดหลักหน่วยหลักสิบบนคือ3 4ทดลองเป็นงวดแรกนะคะอย่าเพิ่งใช้งานนะคะทดลองเป็นงวดแรกเนาะมาดู10บนนะคะ4 5 6 7 8 9นะคะหน่วยบน7 8 9 0 1 2นะคะแอดเด่นบน890นะคะชนหลานที่0นะคะตอนนี้ชนที่0นะคะ47นะคะ48 49 40 41 42นะคะ57 58 59 50 51 52นะคะ67 68 69 61 60 62นะคะ77 78 79 71 70 72 87นะคะ88 89 80 81 82นะคะ98 90 97 99 91 92นะคะอะไรที่890อะไรที่ติด890เราก็ติ๊กไว้นะคะตัวไหนติดดับแล้วก็ตัดออกนะคะ อาจจะมาตัวที่เราตัดออกนะคะแอดก็เอาแต้มหลานนะคะ236นะคะ790นะคะ2กับ36 790มาตัดอีกทีนะคะก็จะเหลือนะคะ5860 7970นะคะ88 89 81 82 7 9890แล้วก็9791นะคะมันจะเป็นตัวนี้ไหมนะคะหรือจะเป็นตัวไหน FC ก็ตัดเอาได้เลยนะคะเราก็พยายามคัดให้มันเหลือน้อยตัวที่สุดนะคะบนมันก็ต้องทำอย่างนี้นะคะมันต้องคัดออกมานะคะคัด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 อยู่หันละค่ะ เพื่อที่จะให้มันได้น้อยตัวที่สุดนะคะหรือว่า FC จะเอาตัวที่ FC ชอบนะคะก็ลองดูนะคะส่วนมากตัวเน้นเข้าดีนะคะแต่ว่าให้บนไปออกล่างให้ล่างไปออกบนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าทำชุดเดียวก็ได้ทำชุดเดียวถ้าเป็นชุดนี้นะคะ ลองเอาชุดบนไปทำเป็นชุดเดียวบ่สิไปชุดบนนี่ล่ะไปทั้งบนทั้งล่างก็ลองเบิงจะลองดูนะคะไม่มีใครว่านะคะไปได้หมดละค่ะหวยว่าแต่มันสีเข่าวอนเนาะทุกคนเนาะเอาลองดูนะคะนี่ก็เราก็แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้นะคะแต่ช่วงนี้นะคะโอ้ย อย่าว่าแต่นี่รูดสี่ตัวยังตายค่ะลังเถือนะคะโอ้ยโหดคักลาวพัฒนาค่ะโบเบิ่นกะหะโบเบิ่นกะพี่น้องกะเลี่ยงกะศูนย์นะคะไปไม่ถูกเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะแคปเลยนะคะ บนนะคะ2ตัวบนของเราค่ะทุกคน2ตัวบนเท่านั้นนะคะ ให้ถือ FC เนี่ยเนาะสิได้เงินใส่กันนะคะมีค่าประทูโอ้ยเข้าทุกสูตรหน่อยเถิดนะคะ FC จะได้ปังได้หมานได้เฮงรวมทั้งแอดด้วยนะคะเข้าให้มันแตกทุกสูตรไปพุ่นค่ะ เอามาดูนะคะเราจะจับนะคะ3ตัวนะคะ3ตัวบนนะคะชุดเน้นนะคะแอดจะใช้แต้มของหลานอย่างเดียวนะคะใช้แต้มบนของหลานอย่างเดียวนะคะ3ตัวบนชุดเน้นตัดดงตัดดับตัดนู่นนี่นั่นแล้วนะคะก็จะเหลือแต้มของหลานนะคะ901นะคะ3467นะคะ3ตัวนะคะแต้ม3ตัว901 3467ค่ะทุกคนหลักร้อยนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะส่วนตัวแอดชอบ12นะคะอันนี้ก็เลยติ๊ก12นะคะแต่ว่าสูตรมันให้36เนาะ เราก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะทุกคนว่ากันไปตามสูตรเนาะสูตรมันให้36นะคะติดดงติดดับอะไรก็พินิจพิจารณากันดูเด้อดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะแต่บางครั้งมันก็ดับอยู่ก็ลองดูค่ะอาจจะมาคู่โต๊ดก็ได้นะคะทุกคนเอามาดูนะคะแอดก็เอา2ตัวที่แอดเน้นแต้มให้นะคะ2ตัวนะคะก็จะเหลือนะคะก็จะได้358นะคะ360 379นะคะ370นะคะ388 389 381 382 398 390 397แล้วก็391นะคะทำไมแอดวงกลม397โอ้379นะคะโอ้ยเลขบ้านแอดซื่อๆนี่แหละค่ะแอดก็เลยวงค่ะ เลขบ้านตัวเองนะคะเลขบ้านพอดีมันมีในหนีเนาะบ่เลขบ้านก็เลขรถอยู่นำหมู่นี่แหละค่ะบ่ออกจากเทื่อ3ตัวนะคะแอดก็วงไว้ก่อน โอ้ย32ไม่มีสิทธิ์เลยบ่ค่ะ เอานี่นะคะทุกคนตามนี้เลยค่ะ เอามาดู6นะคะมาดู6นะคะ658 6เนาะมันจับได้อย่างนี้นะคะงวดก่อนนี่แอดงวดก่อนสูตรนี้เข้าโต๊ดนะคะเข้าโต๊ดโอ้605นะคะ658นะคะ660 679 670นะคะ688 689 681 682 698 690นะคะ697แล้วก็691นะคะแอดก็เอาแต้มหลานมาตัดนะคะเอาแต้มหลานมาตัดก็ได้ตามนี้เลยนะคะ358 360 379 370นะคะ388 389นะคะ382 398นะคะ397 391เลือกเอาคัดเอาค่ะทุกคนอันนี้คือทำให้น้อยตัวน้อยชุดที่สุดแล้วนะคะจาก200กว่าหางนะคะ อ้าวหลักลงหลักร้อยใครชอบตัวไหนนะคะชุดใหญ่แอดก็ทำให้เหมือนเดิมนะคะทำให้เหมือนเดิมพรุ่งนี้นะคะวันนี้เขียนไม่ทันนะคะปวดมือ <laughs> มันเยอะเกินทำดูนี่แหละค่ะ <coughs> 6นะคะ658นะคะ660นะคะ679 670 6เอ้ยไม่ใช่สิตัวเน้นนะคะ ตัวแต้มเนาะแต้มตัดโอ้ขออภัยเด้อค่ะขันคอ658นะคะ658 670 688นะคะ689 682 698นะคะ691นะคะอันนี้ก็คือตัวเน้นนะคะ3ตัวของเราแคปเลยค่ะทุกคน จะมีตัวไหนเข้าโอ้688นี่ไม่ได้นะคะ6บวก6มันเป็นแต้ม2เราไม่มีโอ้อันนี้แอดขีดขาแล้วนะคะ6นี่รู้สึกว่าแต้มจะเข้าไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่างวดก่อนนี่มันยังเข้าที่แต้มหนึ่งเลยนะ อ้าวลองดูค่ะ แต่แอดชอบหลักร้อย12นะคะแอดก็รอดูชุดใหญ่นะคะแอดจะเอาหลักร้อย12แอดมัก12 ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ จับชุด4ตัวนะคะ จับชุด4ตัวสูตรเต็มไม่ตัดดับไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ หลักพันนะคะ ให้ไปที่3 4 5 6 7 8 หลักร้อยนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ10บนนะคะ4 5 6 7 8 9นะคะหน่วยบน7 8 9 0 1 2นะคะงวดก่อนเข้าโต๊ดนะคะ1650นะคะทุกคน1650เนาะมาดูนะคะแอดจับนะคะแอดจับชุด4ตัวนะคะ6ชุดนะคะดูกันจะได้ตัวไหนนะคะ3 4 3 1 4 7 4 2 5 8นะคะ5 3 6 9 6 4 7 0นะคะ7 5 8 1นะคะ8 6 9 2นะคะจะจับได้ไหมนะคะจับยังไม่เคยได้เลยนะคะโอ้ย3ตัวยังจับบ่ได้สิจับ4ตัวจับลองดูแล้วค่ะเผื่อฟุกนะคะสูตรนี้นะคะใครชอบก็จัดนะคะชุด4ตัวนะคะอันนี้แอดลองจับดูนะคะอันนี้สูตรนี้เผื่อฟุกเลยนะคะทุกคน สูตรเผื่อฟุกนะคะ นี่นะคะแคปเลยนะคะทุกคนชุด4ตัวนะคะไปกันต่อเลยนะ ไปกันต่อเลยนะคะทุกคน เด่นนะคะรวมเด่นเอาในเมื่อ5ตัวมันเอาไม่อยู่ล่อง6ตัวเบิ่งก็ดูเบิ่งให้มันเอาป่านนี่แหละค่ะ10บนนะคะเด่น10หน่วยบนล่างนะคะเอามาดูล่างกันก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะเอามันปานนี่เรา6ตัวนี่แหละค่ะขนาด5ตัวยังเอาไม่อยู่นะคะสุดยอดเลยลาวพัฒนานะคะ10หน่วยบนนะคะ7 8 9 0 1 2นะคะมาเบิ่งกันบาทมันสิเข้าบ่2 4 6 6ตัวครบเนาะแอดขึ้นนับได้8ตัวตาลายแล้วค่ะเด่นบนนะคะของแอดนะคะ7 8 9 0 1เด่นล้านนะคะ3 4 0 7นะคะชนกันที่07บนชน70นะคะจะมาไหมนะคะล่างนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะชนกับล้านนะคะ6 7 0 3นะคะล่างชนที่36นะคะมาดูกันนะคะมันจะเข้าไหมมันจะมีมันจะมาไหมนะคะซึ่งโอ้ยยากคักจ้ะ อู้ขนาดบักลายตัวยังบ่เขางึดหลายค่ะ โอ้ช่วงนี้ลาวพัฒนาโหดนะคะไปยากทุกคนเอาหลูดเท่านั้นนะคะหลูดบนล่างหลูดค่ะได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะคะ โอ้ยเอกสิหลูด8 9แล้วขอให้เข้าอีกนะคะขอให้เข้าอีกเนาะ ขอให้เข้าอีกจันทร์พุธศุกร์นะคะจัดไปค่ะทุกคน จัดไปนะคะเอามาดูกันเลยนะคะสำหรับดับของเรานะคะ ดับของเรานะคะก็มีดับใหม่นะคะสูตรใหม่ทดลองก่อนนะคะอย่าเพิ่งใช้นะคะอย่าเพิ่งใช้เน้นและย้ำเด้อสูตรใหม่ของเรานะคะดับหน่วย10เลยนะคะดับขาดนะคะ3 4นะคะดับขาดหลักหน่วยหลัก10สูตรใหม่นะคะคือ3 4นะคะมาดูกันนะคะทดลองก่อนค่ะทดลองยังไม่ใช้งานจริงเน้นและย้ำนะคะใครที่เอาไปใช้แล้วมันหลุดมาด่าแอดบ่ได้เด้อแอดยังไม่ได้ใช้งานจริงนะคะแต่ถ้าใครอันนี้ก็จัดไปโหลดจ้ะ อยู่บ่อยู่บ่ฮู้แล้วค่ะ ลองดูค่ะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ไปนะคะ เลขดับไม่ได้ทำให้ได้เงินนะคะ แต่ถ้ามันดับอยู่มันก็ประหยัดเงินนะคะ แต่ถ้าดับไม่อยู่นี่เสียเงินเพิ่มเยอะเลยนะคะ 789 นะคะ 6 คู่ล่างไม่มาด้วยกันงวดก่อนนี่หลุดไปนะคะ ตอนไม่ให้มันก็ไม่มานะคะ พอให้มันก็มานะคะ 01 เต็มเต็มเลยนะคะ 789 นะคะ 7887 นะคะ 8998 นะคะ 7997 เนาะ 7887 8998 นะคะ 7997 นะคะ6คู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ คือ 345 นะคะ 3445 3443 นะคะ 3553 นะคะ 4554 นะคะ ดับหน่วยบนนะคะ 54 ดับ 10 บนนะคะ 1 นะคะ ดับหลักร้อย 6 7สูตรใหม่นะคะ ดับขาดเลยนะคะ หลักหน่วยหลัก 10 3 4 ค่ะ ลองดูนะคะ มันจะดับอยู่ไหมนะคะ ดับ 10 นะคะ ดับ 10 ล่างนะคะ 7 นะคะ ดับ 10 ดับ 10 ล่างสูตรแอดนะคะ 7 ดับ 10 ล่างสูตร FC 6 ค่ะแคปเลยนะคะสำหรับเลขดับนะคะ ดับสูตรใหม่เน้นและย้ำนะคะ อย่าเพิ่งใช้เด้อค่ะ ถ้าเอาไปใช้แล้วมันหลุดได้แอดบ่ได้เด้แอดทำให้ดูก่อนนะคะ งวดแรกนะคะ ดับนะคะ ดับขาดเลยนะคะ หลักหน่วยหลักสิบเลยค่ะ ทั้งสองหลักเลยนะคะ ดับขาดไปเลยนะคะ ดับขาดเบิ่งกันดูงวดแรกมันสิดับอยู่ไหมนะคะ หรือมันจะมาเต็มๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เดินแบบตุบปัดตุบเป๋เหลือเกินนะคะลาวพัฒนาเนาะอ้าวแคปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันนะคะ กับคลิปไหนที่ไม่มีนะคะเนาะเอาให้มันอยู่จออยู่3ตัวนี่แหละค่ะเผื่อฟุก3ตัวแตกอีกนะคะ ตัวเจาะตัวนี้เอาลองดูนะคะ เลือกเอาคัดเอาอันนี้คือแอดเน้นให้สุดๆแล้วนะคะ สุดความสามารถได้แค่นี้แหละค่ะ ชอบคู่ไหนเลือกเอานะคะ งวดก่อนนี้เข้าโต๊ดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อน ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ FC โชคดี สวัสดีค่ะ